คำถามส่งค่ะส่งค่ะเพลงหยุดเมื่อไหร่
ส่งในกลุ่มเหรอคะส่งไปแล้ว
ส่งในกลุ่มค่ะเฉพาะในกลุ่มค่ะ อ่าเฉพาะในกลุ่มค่ะ คำถามนะคำถาม การดำเนินธุรกิจมีกี่ประเภทการดำเนินธุรกิจมีกี่ประเภทเช่นอะไรบ้างตอบประเภทกับตอบเช่นก็ได้การดำเนินธุรกิจมีกี่ประเภท อะไรบ้าง
คำถาม
อ้าวอยู่ที่ใคร จับบอลยืน จับบอลยืน
ครูขาหนูขอคำถามหน่อย
อาจับบอลยืน
ครูหนูขอคำถามใหม่
การดำเนินธุรกิจมีกี่ประเภท
ผมผม
เช่นอะไรบ้างเอาแค่ว่ากี่ประเภทแล้วก็นั่งเลยก็ได้แล้วก็ประเภทอะไรอีกก็นั่งได้
ผมผม ผมผม ผมมีสี่ครับ
โอ้ย
อันนั่งก่อน
การค้า
ประเภทการค้านั่ง
การผลิต
การผลิตนั่ง
บริษัทจำกัด อะไรไม่เกี่ยว
การดำเนินธุรกิจ
โอ๊ย
สี่ บริการไงก็ แต่เรื่องอะไร
คุณส่วนได้ก่อน บริการได้ไหม
บริการไปยังการค้าการผลิตการบริการมดยกตัวอย่าง
เอาสวย
นายทะเบียน
ยกตัวอย่าง
นายทะเบียนสาขาเราคือใครวะ
ธุรกิจเกี่ยวกับการผลิต
มึงตั้มกูกำลังซ้ออยู่ใจเย็น
หนึ่ง
อีฟางไงก็อีฟางอีฟางเป็นนายทะเบียน
สอง
ใช่ไหมฟางนะ
และ เอาสีเหลืองหรอ
ร้านนวดร้านนวด
ประกาศคุณมาหายมันมาใจนี่
กูผลิตกูบริการ
อะไรก็ได้เป็นอะไร
บริการ
อ่าเขายกตัวอย่างธุรกิจการบริการเช่นร้านตัดผมสรุปธุรกิจมีกี่ประเภทต่อไป
สี่
หนึ่ง
สองสองสอง
สอง
เจ๊มาเจ๊
และ
สาม
โอเค ธุรกิจ มีการดำเนินธุรกิจทั้งหมดสามประเภทหนึ่งธุรกิจการ ผลิตสอง
บริการ
บริการสาม สาม
สาม
สามธุรกิจบริการอะไรอย่างอันหนึ่ง
อลิสเอาไปแล้ว
ค่ะ
อลิสเอาไปแล้ว
การค้า ก็นึกว่ามันบอกว่าค่ะค่ะค่ะแต่มันบอกว่าการค้า
บอก
อ่ะธุรกิจการค้า ให้ยกตัวอย่างส่งบอลค่ะ
ไอ้ร้าน
ให้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ยกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตหนึ่ง ยืน ไม่ระวังจะต่อยไม่ยอม เดี๋ยว
ยิงโดนเหรอพ่อ
ยืน
ยืนไม่ได้
อย่า
ครูใจเย็นๆครูอย่า
ดูพี่บูม
ครูอย่าบูบี้เพื่อนหนูนะ
แล้ว
การผลิตน้
ฮะ ธุรกิจการผลิตน้ำดื่มมานั่ง
หนูหนูผลิตไอ้น้ำตาลทรายค่ะ
นั่ง
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ฮะ
ผลิตปลากระป๋องเครื่องใช้ไฟฟ้า
เอาธุรกิจผลิตเสื้อผ้าค่ะ
ธุรกิจผลิตเสื้อผ้า ธุรกิจโอเคนะ
ค่ะ
อ่ะ ไม่เปิดเพลงแต่ครูจะใช้การนับและสัญญาณก็คือกระดิ่ง ส่งค่ะ
คำถามคืออะไร
เริ่ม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 เดี๋ยวคำถามคำถามให้ยกตัวอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการ งานบริการเมื่อกี้ผลิตไปแล้วนะงานบริการหนึ่ง ไปค่ะส่งค่ะ สอง
ลม
สามสี่
เดี๋ยวได้เดินเดิน
ห้าหก
กับ
เจ็ดแปด
คำถาม
หมดหมดหมดอ้าวยืน
มึงอ่ะดีแล้ว
บริบริการบริการ
เออ
ยืนกับบัจจิได้ที่ขี้ผมเนาะ มือลงมือลงมือลงยก
โรงแรม
เออนั่ง
ร้านตัดผมค่ะ คาแคร์
คาแคร์
ร้านนวดค่ะ
นวด
สะอาด
โอเค ให้บอกให้บอกตำแหน่งหน้าที่ในโครงสร้างองค์กร เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม ให้บอกตำแหน่งหน้าที่ในโครงสร้างองค์กร ทั้งหมดที่หนูทำในกลุ่มเนี้ยมันมีอยู่กี่ตำแหน่งไม่รู้แต่ให้บอกเมื่อกี้มันมีตำแหน่งอะไรแล้วนะฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมแต่ละตำแหน่งทำหน้าที่อะไรใช่ไหมคะขอทวนอีกรอบค่ะส่งค่ะ
ลม
การ
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยืน
หิวอ่ะ
ยืน บอกตำแหน่งหน้าที่พร้อมบอกตำแหน่งพร้อมหน้าที่ ยกค่ะ
บุคลากรค่ะ
ทำอะไร
จัดสรรบุคลากร ในองค์กร
อันเดียวเจ้าของไอ้ฟางเลยเนาะเออทรัพยากรบุคคลนะคะฝ่ายบุคลากรเนาะโอเคค่ะต่อค่ะ
การตลาด
โปรโมทสินค้าอย่างเดียว วางแผนการ การจัดจำหน่าย
เอ่อการ อ๋อตะกี้นะการผลิตค่ะ การผลิตสินค้าวางแผนแล้วก็ควบคุม
ทำอะไร วางแผนและควบคุมการ
ควบคุมการผลิต
โอเค
การเงินค่ะ บัญชี
อีบุ๊กอย่าตลก
ทุกอย่าง
อีบุ๊กอย่าติดตลก
ทุกอย่าง
อีบุ๊กอย่าติดตลกอีดอก
สรุปหาย
อย่าติดตลก
หนึ่ง การเงินการเงินไม่ได้ทำบัญชีอย่างเดียวการเงินทำอะไรคะ
อะไรรับรายจ่าย
อย่าติดตลก
สรุปรายรับรายจ่ายควบคุมการ ควบคุมการ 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 แมงสาบบะมีเลยอีกกลุ่มนี้ควบคุมมายัง
เพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว ช่วยเพื่อนหน่อย เจนช่วยเพื่อนหน่อยเร็วเจน
หนึ่ง ควบคุมอะไรสอง และ
อีบุ๊กอย่าตลก
ยาไอเด็กยาไอเด็กช่วย
ควบคุม การ
ใช้
ใช้
การใช้จ่าย
อะไรใช้จ่ายอะไร
ในบริษัทในองค์กรในองค์
ควบคุมการใช้จ่ายเงินการระดมทรัพยากรการระดมเงินเนาะเออปากกาไม่ออกเลย
โอ้ยออกอยู่มาครู
และอยู่กันตั้งเจ็ดแปดคนแทนที่จะช่วยเพื่อนและ
ไม่บอก
อีบุ๊กอย่าติดตลก
ฮะ
ผู้จัดการ
ทำหน้าที่อะไร
แตกเลย
หนึ่ง
ว่าอะไร
สอง
ช่วยกำหนดกลยุทธ์ควบคุมการทำงานของผู้จัดการเอกของผู้จัดการฝ่ายต่าง
อ่ะผู้จัดการมาคุม หัวของแต่ละหน้าที่มาควบคุมการทำงานของการเงิน หน้าที่ของฝ่ายผลิตต่างๆนะคะอ่ะทีนี้ในกลุ่มคุณในกลุ่มคุณ คุณแบ่งบทบาทหน้าที่กันหรือยังตอนนี้
ได้แล้ว
แบ่งแล้ว
ยัง
รีบไปไหนกันอีกนั่นน่ะ
ยังก็ได้ยังยัง
หลักๆเรามีอะไรบ้างนะไม่รู้
เอ้า
เดี๋ยว